ใครบอกเจ้าแล้ว
รู้ได้ไงเนี่ย
รางวัลที่5ท่านนั้นไปแล้ว
ฮะ รางวัลที่หนึ่งอ่ะ ดู แล้วอยู่กับผมอ่ะ
เมื่อไปร้านดูไม่มา
กูไม่มาทำงานไป
ยายมาเปิดแล้วท่านก็ได้รางวัลที่5โยก็ไม่ต้องรถฉันไป บนไม่ฟังไปขับรถยายมาเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องให้บอกเจ้าแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องให้บอกเจ้าแล้วครับนี่ยายมาให้ดูครับว่าจะเจอ
เนี่ย มาหาชิงชัยลูกรักนี่ไม่ยอมโทรหาแม่เลยแม่หลงทาง
รถแม่ป่ะครับเนี่ย
รถแม่แถมยังยางระเบิดนั่นออกจากขอนแก่นมาน่ะดีตัว
เขาทำไงอ่ะ
บอกบูยังไงก็
ไหนเบอร์ผมอยู่ไหน
นี่ไม่ค่อยบอกแกเหลียว
ผมไม่เคยให้ไลน์ใครเลย
นี่ลุงพลป้าแตน
เอาไลน์ผมแน่
มา นี่ลุงพลป้าแตนนี่ยายมา
อ่า
เอาบัลลังก์มาถวายองค์ปู่
อ่า
แต่ยายก็ถูก3 งวดติดกันแต่ได้แค่งวดละ50 บาท
อ๋
โอ้
แต่งวดนี้
อ
ก็ยังมีโชคอยู่
ปู่ก็เลยบอกปู่ว่างวดนี้หนูต้องรางวัลใหญ่นะเพราะว่า
อืม อืม
วันนี้ต้องเจอค่อยบอกเจ้าแล้วต้องเจอยายแตนต้องเจอตาพลให้ได้
ว่า อืม อืม
พอยายแตนเข้าไปหายายในห้องนอน
สวัสดีครับผม
ขนาดไหน
ฮะ
วงนะครับพี่น้อง
ป้าแตนเข้าไปหายายในห้องนอน
ใช่
ไปตอนไหน
ไปไหน
เขายืนอยู่ข้างนอกเขาไม่กล้าเข้าบ้านยายก็บอก
เกิดเหตุด่วนครับ FC ครับเกิดเหตุด่วนครับ
อ๋อ
มาอะไรมานี่มานี่
ครับ FC ครับ
ยาย
เออ
ดูครับ
ก็เลยกวักเข้าไป
ในความฝัน
ในความฝัน
ในความฝันอ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ป้าแตนไปบอกเลข
ป้าแตนไม่บอกเลขถูกป่ะ
แต่ไปบอกเลขเหรอ
ถูกตอนนั้นมันออก50
หืม โอ
ใช่ใช่เอาคู่เดียวครับเพราะว่าปู่ขอคู่
้
โอ้ขนลุกเลย
เดียว
ขนลุกขนลุกขนลุก
ที่มาเนี่ยไม่ได้มาเพราะใครนะมาเพราะปู่ให้มา
อืมมาพ่อปู่ให้มา
เออ อืม
ปู่ให้มาถึงมาแต่เนี่ย
ครับ
แตนไปถึงเขาบ้านไม่ได้ ยายเขานอนอยู่ในห้องเขามาที่ตี
อืม
3
ลองไปดูกันนะครับ
ยายก็เสียงใครมันมางักงักงักเอา
เลย
ยายก็เลยเรียก
อืม
เอามาหลายยายแตนเอ้ยมาก็มาแต่ลูกก็มาแล้วยายพูดอย่างนี้
อืม อืม
ยายครับ
ป้าแตนเลยเข้าไปพูดยังไง
พูดดังๆนะครับมันไม่ได้ยินครับ
โอ้ยยายไม่ทันได้กินข้าวอยู่
เอ้ยแม่งเขาอ้ยู่
โอ ยายไม่กินข้าว
โอ้ยายไม่มีแรงพูดยายไม่ทันได้กินข้าว
เออ
ยายยังไม่ทันได้กินหดข้าว
อ๋อ
อ่า
เช้าอยู่
ขับรถหนีแล้วดูขับรถหนีแล้ว
ยังกินข้าวอยู่ ได้ยินข่าวว่า
ครับขับรถหนีไปแล้ว
ข้ามไปจอดข้ามไปจอด
รถยางระเบิด
ใช่
ฮะรถยางระเบิดด้วย
ตอนมานี่ไง
เกิด
เจ็ดขวด
โอ้
เหตุการณ์รถยางระเบิดครับตีครับ
นี่แหละยายมาเอา 7 ขวด
ลุงก็เลยเข้ามาหน่อย
โห
เสียงไม่ได้ยิน
เดี๋ยว ยายเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวคุยเรื่องป้าแตนก่อนอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าล็อกประเด็นอย่ามาประเด็นอื่น
เอาเป็นเรื่องที่ยายมา
ครับ
มีสาเหตุ มันถึงเวลามาตามวาระ
อ่า อ่า
ป้าแตนไป
อืม
ตอนนั้นมีเรื่องยายก็อธิษฐานตลอดยายจะเห็นตั้งแต่ต้นจนจบ
อ่า อืม
อืม
ตั้งแต่ลุงพลจะติดคุกบอก ยายก็ไปดึงแขนลุงพลออกมาบอกให้ติดแค่2 วันเท่านี้แหละมึงทำไมมึงไม่บอกเขา
อ่า
อืม
ลุงพลจะไปสาบานก็บอกว่า มึงมาสาบานทำไมมึงไม่ผิดตาพลก็มากราบยายก็กูเป็นอะไรวะกูเป็นอะไรวะทำไมกูตกกูไปยุ่งอะไรกับเขากูไม่รู้เรื่อง
อ่า อืม อืม
โอ้โหขนลุกเลย
อืม ขนลุกเลย
ที่เคยเล่าให้ค่อยบอกเจ้าแล้วตอนแรกๆฟังไง
ขนลุกขนลุก
แต่นี่เนี่ยก็เลยอันนี้จบ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมถูกรางวัลที่ห้า
อืม
ก็ยายมาเปิดไงเอาบัลลังก์มาคืนแก่ท่านได้ไง
อืมแล้วพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ใครได้
ก็เลยบอก วันนี้ก็ยางรถยายระเบิดน่ะ
เออ
นู่นไงทะเบียนนู่นครับรถยางระเบิดนู่นนู่นนู่น
97โอ้โห
นู่นเดีย
4973นะครับ
73นะครับท่าน
นี่ฮะ
โอ้
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัลที่หนึ่งไง
73 ครับผม
97เฮ้ย97เฮ้ย
เลขบ้านลุงเลขบ้านลุง
ตรงบ้านที่เลย
เฮ้ย
อันเนี้ย
เฮ้ย
พอยายแตน
เฮ้ย
ยายเรียกแกก็เลยเดินกลับไปในห้องนอนเลย
ครับ
ยายก็นอนอยู่ในมุ้งยายก็บอกว่า
มันเกี่ยวพันกันนะ
ยายแตน ต้องการอะไรบอกมา
อืม อืม
เออ
ผัวแกน่ะไม่ผิดดอกแต่อดทน
อืม
อืม
อยากได้บัลลังก์ทอง นะ
อ๋อ
อยากได้บัลลังก์ทอง
บัลลังก์ทองแกมาขออะไรก็ฉันเหรอ
อืม
ฉันจะเอาไหนให้ฉันคนจน
อืม
อืม
บ้านก็เช่าเขาอยู่ ยายบอกป้าแตนอย่างเงี้ยยายแตน
อืม
อืม
อย่างเงี้ย ยืนบิดอยู่นั่นเลย
นี่ครับฝ่ายยายจะมาได้ยายรถยางยายรถยายยางระเบิดนะตี
อืมอืม ยางระเบิด
ครับ
ที่จริงยายจะมาคนเดียวนะสองคนกับหลานน้อย7 ขวบเลยเอาหลานน้อยไป
อืม
ยายมาจากไหนนี่ครับ
ฝากเขาก็เลย โคราช
โคราช
โอ้โคราช
โคราชบ้านเอง
โคราช
บันเอง
อืม
บ้านเอง
อืม
แต่เนี่ย
อำเภอใดเนาะโคราช
อำเภอเมืองยายอยู่เจ้าหอ
อำเภอเมียง
แต่ยายเกิดศรีสะเกษกันทะลัก
อืมก็จะรัก
มาอยู่กับลูกชาย ครอบครัวข้าราชการ
นั่น
แต่สามีเสียแล้ว
ครับใกล้กับผมเลย
อืม
โอ้รางวัลที่ห้าพี่
23 ปี
อืม
พี่ได้รางวัลที่ห้า
ไกลเลยนะ
ใกล้บ้านผมเลยครับ
ใช่
โอ้
อืม
นานแล้วนานแล้วยายมาเปิด
ครับ
อยู่ระนอง
นั่นแหละ
ตีเปิดนะครับเกิดเหตุด่วนนะครับเกิดเหตุด่วน
อันนี้ก็เลยบอกกับยายแตนว่า ไม่เป็นไรถ้าอยากได้ยายก็จะให้
อืม
อืม
แต่ ต้องมีแนวแลกเปลี่ยนกันนะ บัลลังก์ทองบัลลังก์มันไม่ใช่ของเล่นๆมันเป็น
อืม อืม
ของใหญ่มันเป็นของสูงสักดิ์
อืม
คำว่าบัลลังก์มันต้องกษัตริย์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าป้าแตนให้ยายได้ยายก็จะให้ป้าแตนเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวถึงเวลายายก็จะเอาไปให้
อืม
วันที่หนึ่งบอก
ตอนนี้ป้าแตน
เอาแล้วครับพี่เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
แกก็บอก
ต่อยายต่อ
หันหน้าหันหลังในฝันหันหน้าหันหลัง
ครับ อืม
อืม
ว่าไง ตะพลรออยู่ข้างนอกนี่
อืม
ยายก็พูดอย่างนี้ ก็เลยยายก็เลยเชิญมือมาเห็นตะพลว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแตนว่าไง
อืม
แตนก็ เอาไปมา เอามานี่ควักลอตเตอรี่มา2
อืม
ใบ
ครับ
รอบนั้นนะ
ครับ
ควักมา ต้องรางวัลใหญ่นะ
ครับ
ถ้าไม่ได้รางวัลใหญ่ยายไม่ไปนะ
ครับ
เขาควักมาให้ยายนะ450
อืม
ตอนนั้นมันออก5มันออก05เนาะ
ครับ อืมได้ถูกมา3 งวดติดเดี๋ยวบอก
ถูกที่เอาบัลลังก์มาไปกลับไปนะ3 งวดติด
อ่า
50เนี่ยถูกก่อนมันได้น้อยยายก็ไม่มาไง50 บาท
อืม
ซื้อไปหมด700ค่าน้ำมันค่าภาษีค่าใบตองล่ะ
อืม อืม อืม
มันไม่พอ
ทำไมไม่ซื้อหลายๆซื้อไป 50 บาท
ยายก็บอก ก็ไม่กล้าซื้อคนไม่ได้กล้าเล่นไม่ใช่เป็นคนเล่นหวยแต่นิดๆหน่อยๆ
อืม
ตอนนี้แกก็ให้มา2 ใบ แต่ก็บอก
อืม
เดี๋ยวยายจะไปให้ถ้าถูกเยอะนะยายไป
อืมอืม
แต่ถ้าไม่ถูกเยอะก็ยังรอไปก่อน
อืม
รอไปรอมารอไปรอมา ไปอีก
อืม
ป้าแตนไปทวงอีกลุงพลไปอีก
อืม
บอกยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆ
เอาครับ
ท่านก็ใจเย็นๆท่านไม่มีอะไรหรอก
อืม ครับ
ท่านบริสุทธิ์แต่ท่านต้องอดทนวิบากกรรมท่านเยอะนี่ในฝันนะ
ครับ
ยายไม่รู้นะยายไม่ได้พูดนี่เราฝันนะ
อืม
พอนี่ปุ๊บ ตะพลก็ จูงแขนยายแตนกลับบ้าน ไป3 ครั้งนะยายถึงมานี่
อืม
ถึงจะเอาบัลลังก์มา3 ครั้งนะ
อืม
กลับบ้านไปแล้วยายก็บอกเอ๊ะทำไมมันเร่งขึ้นเร่งขึ้นฝันเห็นบ่อยจังเลย ตะพลจะไปไหนไปศาลไปที่ไรต้องเห็นทุกครั้งพอเราอธิษฐานจิตตลอดปัดให้เขาผ่านตลอดให้เขาผ่านทุกเรื่องให้เขาผ่านทุกอย่าง
ครับ อืม
เพราะเขาไม่รู้ ที่เขาถูกใส่ร้ายนั่นคือไอ้นั่นคือเขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้อันนั้นก็ให้ปู่ปัดให้ด้วยอะไรเราก็จะอธิษฐานของเราไปอย่างเงี้ย คือลูกต้องการความเป็นธรรมไม่ได้มารักตะพลเหมือนคนอื่นเขา
ครับ
ไม่ได้รัก แต่เราต้องการความถูกต้อง
ครับ
ก็บอกไปอย่างนี้
อืม
พอครั้งที่3ครั้งที่4ลุงพลไปเลย
เป็นความฝันนะครับเป็นความฝันของแม่นะครับผม
ทำที ไปถึงไปขับรถ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความฝันของแม่มาจากโคราชนะครับ เนี่ย รถแม่นะครับคันนี้ ใคร ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ จัดไปเลยครับแม่บอกนะครับ4973นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ